สวัสดีครับโชเฟอร์เมานมเซลกูด
สวัสดีครับผม มาลุยงานกันต่อเลย ขับตามมานะ ได้ยินไหม
ได้ยินชัดแจ๋ว
รับทราบ
เรียกข้าว่าคุณชายนมบูด
ตามหลังมาเลย
รับทราบ
ข้างหน้าไฟแดงเลี้ยวขวา
โอเค กำลังตามไปติดๆ
เขียวแล้ว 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 ออกซ้าย
รับทราบ
ระวังพุ่มไม้กินคนข้างหน้า
รับทราบเบี่ยงซ้าย
ล็อกความเร็ว 45
รับทราบกำลังเร่งสปีด
โอเคแล้วขึ้นสะพานแล้วเราก็เลี้ยวซ้าย ขึ้นเนิน
ล็อกความเร็วเรียบร้อย
ลงเนินแล้วเลี้ยวซ้าย โอ้ รถมาอย่างเร็ว เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย กำลังเข้าทางหลัก
รับทราบกำลังตามไปติดๆ
ออกซ้าย ออกซ้าย
รับทราบ
ล็อกความเร็ว 55
กำลังเข้าทางหลัก
ออกซ้าย เบี่ยงซ้าย ล็อกความเร็ว 55
กำลังไต่ระดับความเร็วทราบและเปลี่ยน
กำลังชะลอมาถึงแล้วบอก ระวังกล้องจับความเร็วด้วย
ทราบ
เอ้ยเหมือนจะน้ำหนักเกินว่ะไม่ได้ชั่งน้ำหนักมาว่ะ แต่ยังไม่โดนปรับนะ น่าจะได้อยู่ อ๋อเข้าด่านชั่งน้ำหนักเข้าด่านชั่งน้ำหนักเลี้ยวขวา ด่านชั่งน้ำหนักเลี้ยวขวา เบี่ยงขวาเบี่ยงขวา
กำลังตามหลังไป
รับทราบ ชั่งน้ำหนัก เอาเลย ชั่งน้ำหนักเรียบร้อยผ่าน
กำลังตามไป โอเคผ่านด่านเรียบร้อย
โอเคเบี่ยงออกซ้าย ระวังรถทางซ้ายด้วย โอเคซ้ายโล่งมาเลย
รับทราบ
ข้างหน้ามีอุบัติเหตุ ข้างหน้ามีอุบัติเหตุเบี่ยงซ้าย
รับทราบรับทราบ
ชนกันเละเลยเนี่ย โหไม่เหลือซาก ไปกันต่อออกขวา
โอเคกำลังจะเข้าซ้าย มาถึงแล้ว
ล็อกความเร็ว55ตามมาเลย
รับทราบ
ตรงมาเรื่อยๆเลย
รับทราบรับทราบ
ล็อกความเร็ว55เรียบร้อย
ล็อกเรียบร้อยทราบรับเปลี่ยน
ทราบแล้ว
มันต้องมีน้ำเรียกขานกันแล้ว
ยังคิดไม่ออกอะดิ
เรียกผมว่านมบูด
นมบูด ทราบนมบูดหนึ่ง
รับทราบ รับทราบโกโก้ครันช์
ฮะโกโก้คันเหรอ จะดีอ่ะ
ตู้เป็นโกโก้ครันช์
ขับตามเห็นมีบั๊กไหมปกติเนาะ
ปกติดียังไม่มีรถทะลุหลังออกมาแล้วเบรก
รับทราบรับทราบการจราจรไหลลื่น
โอเครับทราบ
โอ้ยโจสันโจสัน คุณขับสับประงู ตรงมาเลยตรงมาเลย
เป็นรถแซงซ้ายไป
เห็นแล้วเห็นแล้ว ข้างหน้าน่าจะการจราจรไม่ คล่องเท่าไหร่น่าจะช้าเตรียมชะลอด้วย
รับทราบจากนมโบสร้างรับเปลี่ยน
โกโก้คันรายงาน อะไรนะชื่อยากจังวะ
มีรถ SUV ตามหลังไปและทราบรับเปลี่ยน
ทราบแล้วเปลี่ยน มองไม่เห็นเลยมุมอับ
SUV เปลี่ยนเลนแซงซ้ายและทราบและเปลี่ยน เข้าขวาขึ้นแล้ว
กวนตีนมาก
อีกแล้ว เข้าขวาอีกแล้ว
ไหลมาเรื่อยๆ
รับทราบมีรถแซงซ้ายไป
เห็นแล้วสีขาว
รับทราบ SUV ข้างหน้าขับได้เสริมมากเลย
มองไม่เห็น ลดความเร็วด้วย ข้างหน้าติดรถพ่วง มีโอกาสแซงได้ไหม รถพ่วงข้างหน้าสองคันช้า
ข้างหน้าขับรถกวนตีนะ
ขออนุญาตออกซ้าย ออกได้ไหม ขออนุญาตแซงซ้าย
รับทราบตอนนี้เจอคนเมาขับรถ
กำลังแซงซ้ายตรงมาเลย
SUV แซงขวา
เห็นแล้วเห็นแล้ว กำลังแซงรถพ่วงสองคันอยู่ กำลังเร่งความเร็ว
รับทราบ
เข้าขวาคืนแล้ว มาได้หรือเปล่า
เข้าขวาแล้วเข้าขวาแล้ว
ตอนนี้กี่โมงอะ23 PM ไอ้2จุดเท่าไหร่แล้วเนี่ยบ่ายสองเหรอ กี่โมงอะในเกมอะ
PM น่าจะประมาณ
หลังเที่ยงอะ
บ่ายสอง
โอเคโอเค เข้าเมืองเข้าเมือง
รับทราบ
วิ่งเลนกลาง ความเร็ว55
รับทราบ
กำลังลงเนินเข้าอุโมงค์ ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจ ไม่ใช่อุโมงค์ อุ๊ย ตรงเลยนะ
กำลังไหลลงไป
ไปลอสแองเจลิสยาวไป
เข้าสู่ซาคราเมนโต หรือว่าอ่านว่าซาคราเมนโตวะ
ไม่รู้สิ ซาคราเมโตอ่ะ
มีรถซ้ายกำลังแซง
รับทราบ SUV สีฟ้า อ้าว กดผิด SUV สีฟ้ารับทราบแล้ว
รับทราบ
ขึ้นเนินขึ้นเนินเลี้ยวขวา
รับทราบ
ระวังความเร็วด้วย อีก67ไมล์
รับทราบทางเดียวกัน67 ไมล์เหลืออยู่66แล้ว
เหลือ65แล้ว โอเครับทราบ
โอเครับทราบ
Sir yes sir
ข้างหน้าโล่งไหม
โล่งโล่งโล่ง กดล็อกความเร็วแล้ว ปล่อยมือได้เลย สบายสบาย ทางตรงยาวๆ
กำลังไหลเรื่อยๆ
ลองหันไปดูข้างหลังสิรถติดเต็มเลยจ้า
มีรถบรรทุกแซงซ้ายนะ
เห็นแล้วเห็นแล้วลองหันไปดูข้างหลังนี่รถข้างหลังเต็มเลย
เป็นขบวน
แล้วมันไม่แซงซ้ายกันไปวะ โค้งซ้าย
รับทราบ
เบี่ยงขวาเบี่ยงขวา
โอเคกำลังตามไป
เบี่ยงขวาแล้วขึ้นสะพาน กำลังดูอ่านป้ายตอนนี้
ได้รับทราบ
ตรงมาเลยตรงมาเลย ขึ้นสะพานแล้วเบี่ยงซ้าย
รับทราบ
น้ำมันหมดไป2 ขีด ระวังเรื่องความเร็วด้วยตอนลง
มี SUV ตามหลังนะระวังด้วย
เห็นแล้วเห็นแล้ว ยังอยู่ไหมมองไม่เห็นเลย
ตามหลัง2 คัน
โอเคโอเค
ซ้าย
แล้วก็เลี้ยวขวา
รับทราบ
เลี้ยวขวาลงเนิน ลดความเร็วด้วย ลดความเร็วย้ำลดความเร็ว
เจอรถ Google Map ได้
<laughs>
รอรับทราบแล้วเปลี่ยน
โอเคจะถึงจุดหมายแล้ว เบี่ยงซ้ายเข้าทางร่วม รถเยอะมาก
รับทราบ
เบี่ยงซ้ายเข้าทางร่วมรถเยอะมาก เฮ้ย เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เลี้ยวขวากลับรถ เลี้ยวขวากลับรถ เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย
โดน SUV เล่นแล้วเมื่อกี้อยู่ๆก็เบรก ติดไฟแดงจ้า
โอเคไฟเขียวยาวไปก่อนละ เฮ้ย AI จะเล่นอีกแล้วไปจอดรอหน้าบริษัท
มันมีคนฝ่าไฟแดง
เนียนเลยเนียนเลย ติดไฟแดงติดไฟแดงติดไฟแดง เฮ้ย มีจี๊ปด้วย ฮัมเมอร์สีเหลือง เขียวแล้วไป เขียวแล้วเร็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 ว เป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ ส่งทีละคันเดี๋ยวรอก่อนส่งทีละคัน
รับทราบ
ถอยจอดเองถอยจอดเองย้ำ
รับทราบ
เข้ามาได้เลย เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน เอามัวแล้วมัวแล้ว มันจะมีอะไรผิดพลาด
เกิดอะไรขึ้น
ถอยเบี้ยว ดูรถไฟก่อนก็ได้นะรถไฟกำลังมา เฮ้ยมันจะได้แล้วจะแก้ทำไมเนี่ย งานงอกงานงอก
อะไรครับเนี่ย
รถไฟมาดูรถไฟรอไปก่อน
หัวส้มด้วย อ๋อคนหัวรถจักร เรียวเอ็กพอร์ตเอ้ยไม่ใช่เรียวเอ็กพอร์ตอ่านว่าอะไรอะ RAI Export ไปทำรางรถไฟ ได้ไหมเนี่ยคอนวอย
กั้นหายใจก่อนกั้นหายใจ
ถอยได้ไหมเนี่ยคอนวอย
โอเคส่งงาน แล้ว ส่งงานยัง มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวหาที่หลบก่อน
กำลังเข้าไป
เอาคนโบกหรือเปล่า ไหวหรือเปล่าเราไหวหรือเปล่า ทำไมหัวห่างงั้นน่ะ มีเงิน12,000ก็มีเงินใช้หนี้อะ โอ้ไม่คุยเลยอะจริงจังโอ้
มันต้องมีบ้างมันต้องมีบ้าง
ตอนนี้เวลา เท่าไหร่วะเที่ยงคืน11ได้อีกงานนะเว้ย ตีหนึ่งพอดี โยกประมาณหมื่นรถหมื่นล้านรอบ ก็นี่ไงก็ตีของจากบริษัทนี่แหละแล้วก็กลับส่งงานแล้วก็เลิกเล่น เม้มปากเม้มปาก ถอยตรงแล้วจะเลี้ยวทำไม ไหวไหมเนาะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเข้าใหม่ก่อนเข้าใหม่ก่อน
โอเคโอเค ไอตัวหัวลากก็ยาวแล้วเจอกึ่งพ่วงเข้าไป ยาวกว่าเดิมอีก อยากวิ่งน้ำมันบ้างวะแล้วก็ขับซิ่งซิ่ง ตรงแล้วตรงแล้วยาวเลยยาวเลย เรียบร้อยกดที ได้ไหม
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
มีกี่บาทตอนนี้มี12,000
ตอนนี้24,000
โอเคงั้นก็ ภารกิจแรกก็อัดแค่นี้ก่อน
ทราบ